รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจแล้วก็ได้ประโยชน์เช่นเคยนะครับ ทางช่อง 9 MCOT HD วันจันทร์ถึงวันพุธบ่ายโมง 50 นาทีพบกันตรงนี้ครับ วันนี้โรงพยาบาลสุขุมวิทก็มี กรณีของผู้ป่วยนะครับวัยประมาณ 44-45 ก็เจอปัญหาจากหมอนรองกระดูกคอออกฤทธิ์ครับ เพราะว่าเคลื่อนไปกดทับเส้นประสาท ซึ่งแน่นอนที่สุดครับ โรคนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกในส่วนของที่สะเอวนะครับ ไปกดทับเส้นประสาท หรือที่คอก็หนักเหมือนกันปวด อย่างกรณีของคอเนี่ยก็จะปวดจากคอเนี่ยนะครับ ล้าวมาที่ไหล่ลงสะบักแล้วก็ลงมาที่แขนนอนไม่หลับนะครับ ผู้ป่วยนอนไม่หลับฟังได้จากคุณเชิดศักดิ์เลยครับ
ก็ประมาณสักเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเราตึงที่บริเวณต้นคอแบบไม่ทราบสาเหตุ ก็เลยได้เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลที่เข้ามารักษาประจำก็หลังจากที่ปรึกษาทางคุณหมอไปเนี่ยนะครับคุณหมอก็แนะนำในเรื่องของตัวให้ทำกายภาพดูก่อน หลังจากที่ทำกายภาพไปแล้วเนี่ยครึ่งเดือนอาการก็ยังไม่ดีขึ้น คุณหมอก็เลยแนะนำให้ตัดสินใจในเรื่องของการทำ MRI ก็พอเราทำ MRI ออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็ได้เห็นว่ากระดูกคอเนี่ย C5 และก็ C6 เนี่ยมีปัญหา ตอนนั้นคุณหมอก็แจ้งว่าเป็นลักษณะของกระดูกเนี่ยน่าจะไปกดทับที่เส้นประสาท ตอนนั้นก็จะมีอาการก็ค่อนข้างจะเจ็บมาก ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาพอเรื่องผ่าตัดเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าค่อนข้างจะใหญ่ หลังจากนั้นก็มาได้มาปรึกษาคุณหมออีกครั้งหนึ่งช่วงประมาณสักปลายเดือนธันวาถึงเรื่องเกี่ยวกับการผ่าตัดรวมถึงในเรื่องของการที่เราหาข้อมูลด้วย จะต้องมีการผ่ายังไงมีเทคโนโลยีอะไร แล้วก็เปรียบเทียบกับโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาล พอได้มาพบกับคุณหมอพูนศักดิ์แล้วก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการผ่าตัด ทางคุณหมอก็อธิบายได้ค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็มีตัวเลือกให้เราเนี่ยหลาย ๆ ตัวเลือกพร้อมกับแนะนำว่าถ้าอาการของที่เราเป็นเนี่ยควรจะต้องใช้การผ่าตัดด้วยวิธีอะไร สุดท้ายก็ตัดสินใจในเรื่องของการที่จะผ่าตัดด้วยวิธีการส่องกล้อง จะฟื้นตัวเร็วที่สุด แล้วก็ทำให้ผมสามารถกลับไปทำงาน แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วที่สุด ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เป็นโรคนี้เนี่ยมันเป็นโรคที่ค่อนข้างจะทรมาน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกระดูกเนี่ยไปทับเส้นประสาท หรือว่าหมอนรองกระดูกที่ไปทับเส้นประสาท สิ่งที่ควรจะต้องทำคือ 1 ก็คือไป CT สแกนก่อนเพื่อให้รู้ว่าจุดของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน อันที่2เนี่ยก็ควรจะปรึกษาแพทย์ แล้วก็ดูว่าคำแนะนำของแพทย์เนี่ยตรงกับสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตไหมเพราะว่ามันมี ลักษณะการรักษาหลายรูปแบบในเรื่องของการผ่าตัดก็มีหลายรูปแบบ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการผ่าตัดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่าย เทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ามาการผ่าตัดมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่จะต้องมีการเปิดแผล และมีการพักฟื้นเนี่ยประมาณสัก 3-4 เดือน อันนี้เราพักฟื้นเนี่ยเต็มที่ก็คือประมาณสักเดือนหนึ่งที่เหลือเนี่ยเราสามารถ recovery ร่างกายของเราเนี่ยกลับมาใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็สามารถกลับไปทำงานอยู่กับครอบครัว แล้วก็เราสามารถทำกิจกรรมอะไรของเราได้
ก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับสำหรับคุณเชิดศักดิ์ซึ่งก็เจอปัญหาหมอนรองกระดูกคอกดทับเส้นประสาทซึ่งก็เป็นเรื่องที่ น่าเป็นห่วงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าตัวรู้ครับ ว่าต้องผ่าตัดแน่ๆถึงจะหายเพราะว่าลองมาหลายวิธีแล้วแต่สุดท้ายก็ต้อง ปรงใจนะครับในเรื่องของการเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเพราะว่ามีการใช้เทคโนโลยีส่องกล้องผ่าตัดซึ่งจะช่วยให้แผลที่บริเวณด้านคอด้านหลังเนี่ยนะครับมีขนาดแค่1เซนติเมตร ซึ่งก็ไม่เสี่ยงมากเพราะว่าคุณหมอก็จะผ่าตัดเข้าจากทางด้านหลังนะครับ ทีนี้ก็เลยทำให้แผลเล็กแล้วก็หายไว กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติในเวลาไม่นานซึ่งก็เดี๋ยวจะไปติดตามในเบรกที่2นะครับคุณหมอพูนศักดิ์อาจอำนวยวิภาสจะมาเล่าให้ฟังครับ
อุ่นใจใกล้หมอฉบับมกราคมถึงธันวาคม 2566 รวม 12 ฉบับ นำเสนอหลากหลายสาระน่าสนใจเกี่ยวกับการตรวจรักษาสารพัดโรคภัยด้วยเทคโนโลยียุคใหม่ สั่งซื้อไปไว้ที่บ้าน อ่านแล้วได้ความรู้ในเชิงป้องกัน สกัดกั้นอันตรายจากหลายโรคอย่างเห็นผล สแกน QR Code นี้เพื่อสั่งซื้อแบบยกแพ็ค 12 ฉบับในปี 2566 หรือโทร 0952084799 ได้เลย
ผู้ป่วยรายนี้ครับเป็นผู้ป่วยชายอายุ 44 ปีนะครับเขาก็มาหาผมด้วยอาการที่มีการปวดคอร้าวลงบ่าขวาสะบักขวาแล้วก็ร้าวมาที่แขนแล้วก็มีอาการชาร่วมด้วยเป็นครั้งคราวจริงๆเขาก็เป็นมาหลายปีแล้วช่วงหลังๆมันเนี่ยเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆเป็นจนขนาดนอนไม่หลับนะฮะแล้วก็ทำงานไม่ได้นั่งไปสักพักหนึ่งเขาก็ปวดมากปวดจนทนไม่ไหวนะครับหลังจากการตรวจร่างกายเราก็พบว่ามีอาการปวดจริงนะครับปวดร้าวลงมาจากต้นคอลงมาที่สะบักขวาลงมาที่บ่าขวารวมทั้งลงมาที่ต้นแขนขวาด้วยแล้วก็ยังมีอาการชาลงมาที่มือด้วยนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะมีอาการกดทับเส้นประสาทจึงแนะนำให้ทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ได้ผลออกมาก็พบว่า มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน 2 ข้อนะคือข้อ 5 และข้อ 6 โดยเฉพาะข้อ 5 นี่เป็นเยอะกว่าข้อ 6ในเบื้องต้นนะครับเราก็ได้แนะนำว่าเนื่องจากอายุน้อยเราก็คิดว่าโอเคอย่างนั้นเนี่ยลองทำกายภาพดูก่อนปรากฏว่าทำกายภาพไปประมาณสัก 2-3 อาทิตย์อาการก็ดีขึ้นบ้างแต่ก็ไม่เป็นที่พอใจพอคนไข้กลับไปทำงานก็มีอาการอีกคนไข้ก็มาปรึกษานะครับว่าจริงๆเขาก็ไม่อยากจะผ่าตัดคงได้ยินได้ฟังเพื่อนๆมาเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนก็ถ้าจะต้องผ่าตัดและต้องใส่เหล็กต้องอะไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นวิธีการรักษาในมาตรฐานที่เราเคยทำมานานแล้วซึ่งแน่นอนครับมันก็จะมีความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นจากการผ่าตัดมีผลแทรกซ้อนที่อาจจะขึ้นได้อย่างเช่นคือลำบากเสียงแหบหรืออาจจะทำให้มีปัญหาการติดเชื้อในบริเวณคออะไรพวกนี้นะครับก็ค่อนข้างจะกลัวไม่อยากทำก็เลยปรึกษาหมอมีวิธีไหนบ้างที่พอจะช่วยเขาได้มากกว่าการทำกายภาพบำบัดเป็นโอกาสดีที่โรงพยาบาลเราก็มีเทคโนโลยีใหม่ที่เราเรียกว่าการส่องกล้องผ่าตัด Full Endoscopic Surgery นะครับซึ่งจะเปิดแผลเพียงเล็กๆเท่านั้นเองที่หลังคอไม่ถึง1เซนติเมตรสอดท่อเข้าไปตรงบริเวณที่มีหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะครับอาจจะมีการขยายกระดูกนิดหน่อยแล้วก็เข้าไปตัดกระดูกงอกออกตัดหมอนกระดูกที่เคลื่อนออกไม่ต้องไปเปลี่ยนหมอนรองกระดูกใหม่ไม่ต้องไปใส่เหล็กยึดอันนี้ก็จะเหมาะกับผู้ป่วยที่อายุไม่มากผู้ป่วยรายนี้นะครับเหมาะที่จะใช้วิธีนี้ได้นะฮะผมก็เลยแนะนำถ้าหากว่าคุณไม่อยากที่จะผ่าตัดใหญ่ใส่เหล็กใส่น็อตในช่วงอายุนี้เนี่ยนะครับเราก็มีทางเลือกอันนี้ให้นะซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราให้นอนโรงพยาบาลแค่คืนเดียวเรียกว่าบาดเจ็บน้อยมากประมาณ1คืนนะครับเช้ามาก็กลับบ้านได้กลับบ้านนี่คือสามารถเดินกลับได้หลังจากนั้นแล้วก็อาจจะมีการพักที่บ้านนะฮะแล้วก็เราก็อาจจะให้มาทำกายภาพสักอาทิตย์หนึ่งผู้ป่วยก็สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตเดิมได้แต่อย่างไรก็ตามการบาดเจ็บการผ่าตัดเนื้อเยื่อต่างๆที่บริเวณคอเนี่ยนะครับทางแพทย์ก็อยากจะแนะนำให้หยุดงานหนักก่อนในช่วงประมาณสัก1เดือนแรกเพื่อให้เนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยสมานได้ดีแต่การใช้ชีวิตปกติเนี่ยสามารถทำได้ในอาทิตย์แรกเลยนะครับลักษณะของการกดของหมอนรองกระดูกคอนะครับส่งผลให้เกิดมีอาการปวดร้าวปวดมากๆเลยนะครับแล้วก็ร้าวลงแขนแล้วก็จะมีอาการชาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นท่านใดเนี่ยมีอาการเช่นนี้นะครับแล้วก็ติดต่อกันเป็นเวลา2อาทิตย์ขึ้นไปมาพบแพทย์นะครับเพื่อทำการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือตรวจเพิ่มเติมเพื่อจะดูว่าท่านมีหมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือไม่ถ้ามีการรักษาปัจจุบันนี้ไม่น่ากลัวแล้วนะครับส่องกล้องนิดเดียวนอนโรงพยาบาลคืนเดียวกลับบ้านได้แล้วอยากจะบอกว่าไม่ต้องรอจนเป็นหนัก
ที่คุณหมออธิบายว่าการผ่าตัดเข้าทางด้านหลังเนี่ยมันจะลดความเสี่ยงไปในเรื่องที่หลังจากผ่าตัดแล้วนะครับว่าก็อาจจะไม่มีเรื่องการกลืนติดเรื่องปัญหาอื่นๆอะไรแทรกซ้อนทำให้ผู้ป่วยก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้อย่างเร็ววันนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ความก้าวหน้าทันสมัยของเทคโนโลยีการแพทย์ช่วยให้เกิดความสะดวกรวดเร็วราบรื่นสำหรับการเจ็บไข้ได้ป่วยในลักษณะเดียวกันนี้ครับรายการอุ่นใจใกล้หมอก็ต้องขอแสดงความขอบคุณมายังคุณเชิดศักดิ์นะครับที่ได้กรุณา อธิบายให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาการป่วยจากหมอนรองกระดูกคอกดทับเส้นประสาทแล้วก็สามารถที่ฟื้นตัวหายกลับไปใช้ชีวิตตามปกติดังเดิมได้อย่างเร็ววันนะครับขอบคุณอาจารย์พูนศักดิ์อาจอำนวยวิภาสซึ่งมาให้ข้อมูลในวันนี้ด้วยขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอเราพบกันเป็นประจำช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข 30 วันจันทร์ถึงวันพุธ บ่ายโมง 50 นาทีวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ